ห้ามเครียดเพื่อนๆตะห้ามเครียดห้ามสู้ๆห้ามทำงานหนักอันนี้จิตใต้สำนึกเขาไม่ชอบเราอย่าไปทำจุดประสงค์ของตาและจุดประสงค์ของเพื่อนๆทุกคนคือให้จิตใต้สำนึกของเราจำซึมซับเข้าไปทุกอย่างเป็นธรรมดาหมดเรามีทุกอย่างให้เขาจำแบบนั้นเราไม่เคยขาดอะไรเลยคำว่าโชคร้ายไม่มีหลุดออกจากปากเราโชคดีตลอดเพราะในสิ่งที่ไม่ดีที่เราเจอเนี่ยมันจะต้องมีโชคดีมันจะต้องมีทางให้เราเห็นเพราะทุกสิ่งเกิดมาไม่มีการบังเอิญไม่ว่าจะเป็นรถปาดหน้าคนมาว่าใส่นะไม่ว่าอะไรทั้งนั้นเพื่อนๆขาเกิดมาจากเรานะอย่าไปโทษเขาเพราะว่าทุกอย่างโลกภายในสร้างโลกภายนอกเราเจอเหตุการณ์อะไรเพราะเราคิดอย่างนั้นใช่ไหมเราก็จะตีความตามที่เราคิดเพื่อนๆขาอย่างสมมติเวลาเราเข็นรถเราเริ่มเข็นเนี่ยนะคะมันยากหน่อยเนาะมันหนักแต่พอมันได้โมเมนตัมของมันเนี่ยไม่ต้องออกแรงเท่าไหร่นะมันวิ่งของมันเองเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าโชคร้ายอย่าให้เข้ามาเพราะเดี๋ยวไอ้นี่ร้ายไอ้นั่นก็ร้ายไอ้นี่ก็ร้ายถ้ามันได้โมเมนตัมของมันเมื่อไหร่นะเพื่อนๆทีนี้กรูกันมันไม่เอาเราทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเราจะต้องคิดถึงข้อดีในข้อเสียนั้นๆให้ได้
ถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ที่ตาพูดให้ไปกดลิงก์ที่ bio นะคะ เพื่อนๆจะเจอคอนเทนต์น่าสนใจเยอะเลย ขอบคุณค่ะ